สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปฟังสาระดีๆ และประโยชน์ของผักบุ้ง สิบเอ็ด ข้อกันเลยนะคะ ไปค่ะ เราไปฟังกันเลยสิบประโยชน์บุ้งข้อที่หนึ่งนะคะ ช่วยบำรุงร่างกายและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน มีวิตามินซีและแร่ธาตุหลากหลาย และวิตามินซีและแคลเซียมสูงนะคะทุกคนค่ะ และประโยชน์ของผักบุ้งข้อที่สองนะคะ ลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ โรคเบาหวาน และโรคมะเร็งได้ด้วยนะคะทุกคน ประโยชน์ของผักบุ้งข้อที่สาม ผักบุ้งมีวิตามิน เอ ช่วยบำรุงสายตาและลดความเสี่ยงต่อโรคต้อกระจกได้ด้วยนะคะทุกคน ประโยชน์ของผักบุ้งข้อที่สี่นะคะ ผักบุ้งมีเส้นใยอาหารเยอะ ช่วยเร่งขบวนการย่อยอาหารและช่วยให้ทางเดินอาหารทำงานได้ดีค่ะทุกคนค่ะ ประโยชน์ของผักบุ้งข้อที่ห้านะคะทุกคน ผักบุ้งบำรุงเส้นผมให้แข็งแรง มีสารอาหารบำรุงผิวหนังได้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ และประโยชน์ของผักบุ้งข้อที่หกนะคะทุกคนค่ะ ผักบุ้งมีไฟเบอร์สูง เหมาะสำหรับการลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทุกคน และประโยชน์ของผักบุ้งข้อที่เจ็ดนะคะทุกคน ช่วยขับล้างของเสียออกจากร่างกายได้ดีด้วยนะคะทุกคนค่ะ และประโยชน์ของผักบุ้งข้อที่แปดนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ และลดการอักเสบของร่างกายได้ด้วยนะคะทุกคน ประโยชน์ของผักบุ้งข้อที่สิบนะคะ เสริมสร้างกระดูกและวิตามิน มีแคลเซียมและวิตามินสูง บำรุงกระดูกให้แข็งแรง ปกป้องการเกิดโรคกระดูกพรุนและโรคฟันได้ดีด้วยนะคะทุกคน ประโยชน์ของผักบุ้งข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ผักบุ้งมีเส้นใยอาหารช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ลดความเสี่ยงการเป็นโรคเบาหวานได้ดีด้วยนะคะทุกคนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน รู้ประโยชน์ดีๆของผักบุ้งทั้ง สิบเอ็ด ข้อแล้ว อย่าลืมหาผักบุ้งมาทำเป็นอาหารมารับประทานกันนะคะทุกคน ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ เชฟกระทะหล่นไปละค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ